เล่นใหญ่จริงๆนะคะสำหรับการแสดงโขนชุดล่าสุด ขณะที่ผู้ชมคงต้องเงยหน้ามองกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะหนุมานตอนแปลงกายสร้างใหญ่เท่าตึกสามชั้น อลังการนะคะ มีสี่พักแปดกรและสูงถึงแปดเมตร เป็นเทคนิคประติมากรรมลอยตัวที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยทำกันมาเลยค่ะ งานนี้สวยทุกมุมเพราะช่างฝีมือสร้างให้หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ทั้งข้อต่อแขนคอขยับได้ทั้งหมดเปิดตัวครั้งแรกในการแสดงชุดสะกดทัพ คนเบื้องหลังนะคะ มีทั้งนักทำหนังและทำเวทีคอนเสิร์ตฟอร์มยักษ์ที่ร่วมมือกับช่างฝีมือระดับอาจารย์ค่ะ กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ง่ายเลยทีเดียว เพราะเริ่มนับหนึ่งจากบทร้อยกรองในพระราชนิพนธ์ ผ่านการจินตนาการของครูช่าง และผ่านงานฝีมือของคนเบื้องหลังอีกนับร้อยชีวิตค่ะ
เป็นสำนวนรัชกาลที่หนึ่งทรงพระราชนิพนธ์ แล้วก็มีอะไรที่ ลึกลับซับซ้อนนะฮะคือเท่าที่มีมีประสบการณ์ในด้านวรรณคดีนะวรรณกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะ เออแล้วแล้วไอ้บทวรรณกรรมร้อยกรองเนี่ยร้อยกรองเนี่ยนะซึ่งมันไม่ใช่ร้อยแก้ว มันก็ยากนะแต่แม้กระทั่งศัพท์ภาษาต่างๆก็ต้อง ต้องอาศัยมีประสบการณ์นะนะในการนั้นเราเชื่อไหมว่าไอ้ร้อยกรองเนี่ยมันให้จินตนาการสูงกว่าร้อยแก้ว อันเนี้ยดังนั้น เมื่อเราเมื่อเราอ่านเราต้องศึกษาเราต้องอ่านเนี่ย แล้วเราก็สเก็ตเขียน ฝัน จาก แล้วก็ไปเอาไอ้ประสบการณ์ในชีวิตทั้งหมดเนี่ย เอามานะฮะบางทีต้องเอาอย่างในกรณี พูดถึงการต่อสู้เนี่ยสเก็ตแล้วไม่พอก็ต้องหยิบสเก็ตด้วยดินสอไม่พอก็ต้องเอา เอาดินน่ะ เอาดินน้ำมันดินเหนียวเนี่ย ขึ้นปั้น ให้เห็นมิติต่างๆของของของเขา
เบื้องหลังยังมีงานอีกนับพันชิ้นฝีมือเยาวชนจากอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่และห้วยต้าจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะที่เดินทางมาไกลเพื่อฝึกมือเป็นนักเรียนศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาน้องๆรับหน้าที่ทำเครื่องประดับให้กับหนุมานทั้งหมดนะคะส่วนช่างฝีมือที่ชั่วโมงบินสูงมีประสบการณ์ ห้าถึงเจ็ด ปีจะรับหน้าที่แกะสลักโฟมซึ่งเป็นงานหลักของการสร้างประติมากรรมค่ะทุกคนต้องมีพื้นฐานการเขียนสี sketch drawing ทักษะการปั้นและที่สำคัญคือต้องเข้าใจหลัก anatomy หรือสัดส่วนของหุ่นยิ่งเป็นหนุมานนะคะผสมผสานความสมจริงและอุดมคติก็ยากขึ้นไปอีกค่ะเพราะต้องเน้นให้อกผายไหล่ผึ่งมีมัดกล้ามคล้ายคนแต่สง่างามสมนักรบของพระรามนะคะทำให้เป็นอีกขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือการปาดโฟมอย่างแม่นยำค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะของงานสร้างที่เรียกว่าต้องกำลังเร่งมือ เป็นกลุ่มนักเรียนจากเพาะช่างค่ะกำลังเขียนลวดลายเทพและพระพุทธเจ้าลงบนผืนผ้าขนาดใหญ่ ที่เห็นนี้นะคะคือฉากม่านพระของหอประชุมแห่งชาติหอประชุมใหญ่นะคะศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยที่ของเดิมได้อาจารย์จักรพันธ์โปสยกฤตวาดลวดลายไว้แต่เพิ่งชำรุดเมื่อเดือนที่แล้วค่ะแล้วก็พอการแสดงเร่งเข้ามาแล้วก็ทำให้ทุกคนต้องระดมช่างฝีมือรีบสร้างม่านพระขึ้นใหม่ค่ะ
อาจารย์สุสาครเนี่ยเป็นผู้ออกแบบรูปแบบม่านพระขึ้นมา ด้วย ลักษณะขององค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีส่วนข้างล่างเนี่ยซึ่งเป็นการยกรบซึ่งมันใช้ในลักษณะของงานโขนงานยกรบก็คือมีฝั่งของพระพาแล้วก็ฝั่งของ ของ ท้องพระโรงที่เป็นฝ่ายของกรุงลงกานะฮะทั้งปริศนาธรรมเอาไว้นะฮะที่สอดแทรกเอาไว้ในใน ในมายาหรือรูปจิตรกรรมที่สร้างขึ้นมาก็คือ ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย ฝ่ายพระหรือฝ่ายมารสู้รบกันทั้งหมดนะฮะที่มา มาอยู่ในเนื้อหาของของขององค์ประกอบของ ของเนื้อหาม่านพระนี้ท้ายที่สุดแล้วก็ถูกกลืนกินด้วยอสูรหรือตัวการระยะเวลาซึ่ง สรุปไปก็คือแม้จะธรรมะชนะอาธรรมเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่หลีกพ้นไอ้ตัวการระยะเวลา
การแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนสะกดทัพจัดแสดงระหว่างวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ